สวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับมื้อนี้ พอดีมาแจมกับซ่องเพิ่นนะครับซ่องยังครับท่าน
บอยหน้าเหลียวหลังครับ
ซ่องบอยหน้าเหลียวหลังนะครับก็คือโอ้ยมือไว้นะครับนี่มือผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่บ้านเพิ่นกำลังกินโซ่นะครับว่าโอ้ยรสชาตินี่แซ่บขนาด จะกินยังล่ะเอาพี่น้องกันมื้อนี้เอามาจุกัน จุโอ้ยจุหมูจุงัวจุงัวครับ แซ่บๆแซ่บๆตอนใหญ่ๆเดี๋ยวให้เพิ่นกินโซ่เบิ่งให้อยู่
เบิ่งเพิ่นเนี่ยเอ็ม
เพิ่นสิกินตอนใหญ่ๆโซ่ให้เบิ่งอยู่ทหารตอนนี้ ตอนแรกนะครับตอนแรกให้ทหารเพิ่นเที่ยวให้กินเอา มากินโซ่ให้เบิ่งทหารเพิ่นนี่ มาแต่ค่ายยโสพุ่น
โอ้ยบอกไปเจ้า
โทนี่เอ้าทหารสู่ทหารมานี่ ทหารตัวนี้ค่ายอุบลบ่ได้ครับบ่ได้บ่ได้มันต้องสวนจังหน่อยนะครับ
ให้
พี่น้องกดไลค์กดแชร์จังหน่อยนะครับเด้อ อันนี้คือสองเฮาน้อยๆนี่นะก็จะขอฝากพี่น้องจังหน่อยเนี่ย ผู้ใดเห็นก็กดไลค์กดแชร์จังหน่อยนะครับเด้อ ก็เป็น คนที่สร้างคลิปใหม่นะครับก็ถือฝากจังหน่อย ตอนนี้ก็โอเคครับ
คือบอกใส่ปากเนี้ยเจ้าของ
โอ้ยตอนนี้ครับอ้าว
กินบ่ได้กินบ่ได้
โอ้ยพอจะจับเข้าเสียงเหลืองครับนี่นะพี่น้องครับ โอ้ยอย่างอ่ะเฮ้ยมันเศร้าแล้วมั้ยเอาไทยไหมตัวนี้
ยาว
สัญญาจะไปเห็นคนที่ผ่านมา ที่ดูแลเจ้า
คนเดียวตลอดมา อยากให้เจ้าได้หันมาแนม
ตัวจังร้องเพลง
เด็กหน่อยมันมีคนเลี้ยงที่
เธออยากร้องแต่โดนแล้ว
บ่ตบเพื่อให้ลูกเลี้ยงที่เลย
หลงฮัก คนบ่มีใจ เจ้ารักไปก็เสียใจ คือเก่า หลงฮักคนที่เขาเอาจา มีมา โอ้ หัวใจ ให้ได้ หน่อย ได้เวลาที่คอยแฟน วัน
หำหำนั่นน่ะ
คนหอมจังหน่อยนะครับหอมจังหน่อย
น้องกินยังว่า
เดี๋ยวผมเห็น
ไป
อีหยัง เออ เออใส่ใจอ้ายได้นะ แกงหน่อไม้เออ เออ เออ เป็นน้องนะเจ้าเป็นแฟนกัน ไอ้ขอสัญญาที่ไม่เห็นให้เจ้ามีน้ำตา ขอสัญญาจะไม่เห็นให้เจ้าที่ผ่านมา ที่ดูแลเจ้าคนเดียวตลอดเลย